มาต่อกันนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายนะครับ เวลาบ่าย 2นะครับ ตอนนี้ก็ คนก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ถามตอนที่ท่านที่ถามที่ว่า คนขายบอกว่า คนจะเยอะตอนช่วงเช้าเนี่ยก็น่าสนดีนะ พูดถึง ออกช่วงเช้านี่ก็น่าลองมาเดินดูบ้างว่า คนเยอะแค่ไหนนะ น่าจะสนุกดีเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้นี่นะครับ ถามว่าคนน้อยไหม มันก็ถือว่าไม่ได้น้อยแบบเงียบเหงาตลอดนะครับสำหรับบางจุดนะ ก็ ถือว่า คนก็ยังมีนะ เดินเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อจักรยานกางเกงว่ายน้ำนะฮะ อยู่เมื่อกี้ กางเกงว่ายน้ำก็อยู่ที่ตัวละ130 บาทนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นก็มี หลากหลายร้านเนาะ อันนี้ก็เริ่ม โล่งแล้วนะครับ ร้านขายคือน้อยนะ เมื่อก่อนตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่อะไรเนี่ย นี่นะนี่ก็เป็นพัดลมมือสองนะครับ พัดลมมือสอง พวกโบเออร์นะครับ สว่านไฟฟ้ามือสองนะฮะ
แต่ชีวิตในโลกของฉัน ไม่รู้จะเดิน
ครับ เมื่อกี้ก็เป็น ญี่ปุ่นนะ แต่ที่ดูนี่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพวกแนวพวก ของเล่นของพวกอะไรจากญี่ปุ่นหรือพวกนี้พวกกุญแจอะไรพวกนี้เมื่อก่อนไม่มีนะ หลังๆนี้คือเริ่มมีมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห อันนี้นะครับ อันนี้เป็นพวกรถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าต่างๆ จักรยานนะครับ มีนะ เดินไปไหนต่อแล้วเนี่ย อ๋อไปนี้ ไม่ดีนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นพวกเครื่องเสียงที่ใช้ไฟฟ้านะครับ เนี่ย ก็เก่งเชียงกงก็ได้นะ
นี่ไม่ได้มันเล็กอ่ะเล็กเกินไป
ครับ นี่ก็เป็นพวก เครื่องมือช่าง พวกเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้นะ ก็มีนะครับ เนี่ย แม่แรง เอ้ย เครื่องปั๊มน้ำ นี่นะ ตรงนี้ก็มีขายพวกเนี่ยครับ พวกเครื่องเสียงในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เสียงรถยนต์แบบเป็นหน้าจอมีอะไรก็มีพวกแอมป์ก็มีนะ นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ทีเนี้ยคือ ของขายเป็นแบบรวมๆนะครับ มีค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะสำหรับที่นี่นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ใครไม่เคยมายังไงเนี่ยลองมาดูที่นี่ได้นะครับ แต่ที่สนามหลวง2แห่งนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม จักรยานก็มีนะ มีเหมือนกันนะครับ ยางยังมีเลยยาง เห็นไหมอันนี้ก็มีเนี่ย อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มีนะ เนี่ย โหเอางี้ตรงเนี้ย เป็นจุดที่แบบเน้นขายดีกว่ามั้งเพราะว่าอะไรรถยนต์เยอะนะ นู่นนะครับ ข้างในก็มีนะ เนี่ยชุดว่ายน้ำก็มีนะครับ เนี่ยขายเพียบเลยนะ ชุดว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้นี่ เนี่ยคนแต่ณตอนเนี้ยช่วงบ่ายสองเนี่ยคนน้อยจริง ไม่รู้ปกติน้อยจริงแล้วหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวผมจะลองมาดู ช่วงเช้านะครับสักวันหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาโอกาสตื่นเช้าให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองมาดูกันว่าที่เนี่ยตอนเช้านะครับประมาณสัก6 โมง 7 โมงเช้าเนี่ย คนจะคึกคักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันนะ แต่ว่าในวันนี้ก็ พาชมช่วงกลางวันไปก่อนนะครับ ตรงจุดตรงนี้ผมก็จะเรียกว่าเป็นโซนกลางนะ เป็นเส้นกลางนะครับเพราะว่าจุดเนี้ยคือจุดที่มีขายพวกของแนว ทั่วไปนะครับ ไปซะส่วนมากนะ มีน้ำหอมขายด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเดินมาแต่ผมลืมถ่ายมานะมีขายพวก น้ำหอมนะครับสำหรับใครที่ ตามหาหรือว่า หาดูพวกน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวก็เป็นจุดตรงกลางนะครับที่จะมีเป็นโดมนะ
นม
นี่นะโอ้สถานีขายรองเท้ามือสอง เริ่มต้นที่100 บาทนะครับ เห็นปะ เริ่มต้น100นะ ก็มีราคา160 150 200ก็มีนะครับขึ้นอยู่กับราคานะ ใครที่ตามหารองเท้ามือสองลองมาดูตรงนี้ได้นะครับอยู่ตรงจุดใกล้กับโดมนะโดมจะอยู่ตรงนู้นนะครับ สังเกตโดมแล้วก็หันมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ อยู่ทางฝั่งทิศใต้นะครับทิศใต้ของโดมนะฮะ
ไอ้นี่ตัว120
ดูหน่อยดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง
55ป่ะพี่ โอนไหมโอนก็ได้นะถ้าไม่มีทอน โอนก็ได้แล้วแต่พี่ถ้า ครับผม
ตุ๊กตาเพียบ
น้องตัวนี้ตัวนี้ครับเพื่อนครับเพื่อน
ขายเหมือนเมื่อกี้ แต่นี้เป็นพวกตุ๊กตา โอ้มีนี่ด้วย มีพวก แล้วมันจะมีพวกของทั่วไปครับ อันนี้ก็เป็น FR 32 Thunder เหมือนกันนะ นะครับขาย แบบงานกล่องนะฮะ เนี่ยเห็นปะ คอยเสียรถมอเตอร์ไซค์นะครับใครที่สนใจอยากดูก็มาดูได้นะ
เอาก็เพิ่งสั่งอ่ะ เพิ่งสั่งเมื่อวานแล้วมันไม่สั่งเอง
โทรศัพท์นี่ครับปกติก็จะมีขายพวกจักรยานนะจักรยานล้อจักรยานอุปกรณ์จักรยานเสื้อนะ ก็ มีเขาเรียกไงเยอะ
ขายได้ทุกชิ้นนะที่หนูทิ้งไป ขายได้
เจอ
ที่หนูทิ้งไป
ตัวที่ผมเคยมีด้วยเมื่อก่อนตรงนี้เป็นขา จากของทั่วไปนะฮะ ไม่เจอกระเป๋าที่โดนใจเลยฮะ ไม่เจอนะ จักรยานนะครับจักรยานก็มีนะฮะ
ไม่กลัวซื้อไปแล้วแบตข้างในมันระเบิด
นี่นะครับ นี่ก็เป็นจุดงานที่ขายเสื้อผ้านะ เนี่ย เสื้อผ้าขายก็ถือว่าค่อนข้างหลายจุดนะครับหลายจุดอยู่นะ อย่างที่บอกนะฮะ โอ้เสื้อผ้าเพียบ เสื้อผ้าตุ๊กตา มีขายเต็มเลยอะ ที่นอนพวก ผ้าปูที่นอน โอ้โห เสื้อกีฬาก็มีนะพวกเสื้อกีฬา พวกเนี้ยนะ อ๋อ ราคาอยู่ที่10 บาท 12 ตัว100 บาทนะครับ อันนี้ก็ได้10 บาทเหมือนกันนะ มาพาดูไว้สำหรับคนไหนที่ อยากจะมองหาพวกแนวเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้านะ เนี่ยตรงเนี้ยเสื้อผ้าเพียบ มีการเต็มราวเลยนะฮะ เสื้อนี้ พวกเสื้อ รองเท้าก็มีนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนี่ก็เสื้อผ้า
ซื้อไปลั่นดีไหมนะ จะดึงขึ้น
เป็นพวกกางเกงนะพวกกางเกงนะครับ มันขายของทั่วไป60 บาท นี่60 บาทนะตอนนี้ ถาด บาท เนี่ย เยอะ ราคามีติดนะ ติดนะ ลองดูก่อนหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรที่แบบ น่าสนบ้างไหม อ๋อ100โอ้เยอะอยู่นะของ
ให้ลูกค้าเลือกเลย ขายได้ขายเลย คนขายไม่มีสิทธิ์กำหนดราคาแล้วยุคนี้
ผมเก็บหมดเลยตั๋วรถเมล์ผมยังเก็บเลยเมื่อก่อนฝาบงฝาเบียร์เก็บแม่งหมดอ่ะตอนหลังนี่เริ่มไม่เอาแล้วแม่งแบบ มันไม่มีที่จะเก็บแล้วไงโอ้เมื่อก่อนเก็บหมดอ่ะตั๋วรถเมล์ ฝาบงฝาเบียร์เก็บหมดไอ้ฝาเบียร์ก็ขายได้นะ ไม่ต้องอะไรขนาดจริงนะยังไม่เอาจับเลยนะพี่จะด่ารอแบบเบอร์ตัวว่าแจกตุ๊กตาตอนนี้แจก โปรโมชั่นแจกตุ๊กตามู่หลานอะไรผมก็แจกมานะ